โอ้โห ไม่คิดเลย ผิดคาดมากๆ ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ <laughs> เพราะว่า มาไกลขนาดนี้แล้วก็เป็น น่าจะครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาร้องเพลง แล้วก็มาทักทายพี่ๆนะคะ FC ชาวภูเก็ต ไม่คิดว่าจะมีคนรู้จักถึงภูเก็ตเลย คนภูเก็ตน่ารักมากๆเลยนะเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ขอบคุณนะคะ
ได้แล้ว ขอบคุณมาก
วันนี้ตั้งใจ
ไม่ต้องมาในไลน์
บินมาถึงก็แต่งตัวแล้วก็
แต่ก็ดีแล้ว
ตั้งใจมา
ไปเพราะว่าพี่ไม่ได้ทำไปขอบคุณมากค่ะ
ไม่คิดว่าข้างในเข้ามาได้นะคะ มาช่วยหนูเต้นหรือมายิ้มให้ก็ยังดี <laughs> เข้ามาได้นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว มีงานมาแล้ว
เขาบอกว่า
เสร็จแล้วเหรอ ยัง
จริงๆแล้วเขาเรื่องลือว่า
มีงาน
คนใต้น่ารัก จนได้มาเจอกับตาตัวเอง จริงๆเลยก็คือ คนใต้ไม่ใช่แค่น่ารัก คนใต้น่ารักมากๆเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มาร้องเพลงให้ FC ชาวภูเก็ต เดี๋ยวขออนุญาตรับรางวัลก่อนนะคะ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าเขียวเชียว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
หรือว่าลูกลูกน้อย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องพี่ถ่ายรูปให้น้องนะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตสักครู่อย่าถือว่าเป็นการล่าช้านะคะ ก็
ไม่เป็นไรลูกอยู่นานๆไปเลย
นานๆไม่ใช่นานๆอันนี้คือครั้งแรกไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่สองหรือเปล่าก็อยากอยู่ให้มันนานที่สุด นะคะไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะ รักใครรักใคร โอ้โหฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้รักใครรักใครเอ่ย โอ้โห ตอนเป็นดำดงกับตอนสวยชอบตอนไหนจ๊ะ อ๋อส่วนมากจะชอบดำดงแล้วนะส่วนมากจะชอบดำดงนะอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงผลงานเพลงต่อไปนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะคะผิดพลาดตรงไหนก็ขอกราบประทานอภัยตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมอบเพลงนี้ให้ น่าจะเคยได้ยินกันมาแล้ว ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ